ครับผม กะ ก่อนอื่นก็สวัสดีคือเก่าครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามารับชมครับพี่น้องเอ้ย มือนี่พามาเก็บเห็ดคือเก่าครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกพี่น้องโอ้ จืนเบิดพี่น้องดิน น้ำมันแฉะแฉะพี่น้อง เนี่ย น้ำมันกำลังแฉะแฉะเลยบ่แม่นเห็ดสิเน่าทิ้งเบิดเลยบ่พี่น้อง เช้านี่ก็บรรยากาศก็ครึมๆพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศแบบ ครึมๆพี่น้องครึมฟ้าครึมฝนพี่น้องเอ้า จะได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินครับพี่น้องหมานไผหมานมันครับโอ้ฮ้อน ฮ้อนอุบอาพี่น้อง ไป มีเห็ดหยังให้เฮาเก็บนะครับพี่น้องเอ้านี่คืออุปกรณ์ของเฮาครับ เตรียมพร้อมแล้วก็ไปลุยเลยครับพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังเก็บเบิดขอให้มันกินได้พี่น้อง เอาหลายๆ ไปแบ่งพี่น้อง ปู่ย่าตายายได้กินแกงกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ไปครับเก็บน้ำกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ย่างหาก่อนครับ พอแล้วพี่น้อง ย่างมาจะน้อยเห็นขาวๆนี่ครับโอ้ยบานทิ้งเบิดเลยเอาเก็บน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับดอกแรกแหกมันของเฮา เห็ดละโงกขาว โอ้ยบานทิ้งเลยพี่น้อง มันสีเน่าหรือเปล่าขาว ตัดออกสักนิดพอเป็นเสื้อ โอ้พี่น้องเกือบ เละแต่ก็พอได้พี่น้องดอกแรกแหกมันเอาไปก่อนครับ นี่เลย ไปลุยต่อครับ เห็ดไข่พี่น้องดอกหนึ่งโอ้ยเหลือเครื่อง กิ้งกือกินมอบหน่อย ไหนครับปั่นกันกับกิ้งกือคนละเครื่อง จุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดตะไคร้นี่ ติดดินจนสงสัยเขาเจ้าแนมบ่เห็น นี่ บอกแล้วพี่น้องออกโล่งๆหมานไผ่หมานมันครับ นี่ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งใกล้ๆกัน นี่น้อง ดอกสวย เห็ดหน้างัวครับ โอ้ ยังแข็งอยู่ เกือบแล้ว มือขาพี่น้อง ถืกฝนก็จะเปื้อนๆแน่พี่น้องนี่ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดหน้างัว นี่เลยพี่น้อง สองดอก เห็ดหน้างัว โอ้ ถืกฝน เปื้อนเบิด หน้างัวดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่งมันเหลือแต่ขา ได้อยู่ครับ เห็ดแป้งสองดอกครับ เอาเบิดพี่น้องช่วงนี้ เห็ดแป้ง เห็ดขาว เห็ดดิน นี่ครับ เห็ดไข่สองดอก โอ้ ออกอยู่พื้นครับพี่น้อง เห็ดไข่อยู่นี่ อยู่ป่านี่มันออกอยู่พื้นครับ ปกติเห็ดชนิดนี้สิออกอยู่โพนครับ ดอกแข็งอยู่ โอ้ ดอกคู นี่ สวยๆครับ ดอกยังแข็งอยู่ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดไข่ นี่พี่น้อง เห็ดหน้างัว เกือบเน่าทิ้งเบิดพี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้ย แต่ว่าแข็งอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าแข็งอยู่ นี่ โอ้ย หักละ ดอกบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย แข็ง เดี๋ยวมันหัก ดอกมันใหญ่พี่น้องนี่ เห็ดหน้างัว ได้อยู่ครับ มาเบิ่งนี่พี่น้อง เน่าทิ้งเกือบเบิด เพีย นี่เน่าทิ้ง นี่อีกครับ เพีย เน่าทิ้งเบิด เสียดาย ฝนเมื่อคืนตกแฮงเลย เอา พอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ จุ่มหนึ่งเห็ดหน้างัว พ้อแต่ดอกเน่าๆ พี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งครับ บ่ถืกฝนนะพี่น้องเอ้ย พ้อแต่วานนี่เต็มตาแล้ว เน่าทิ้งบักหลาย เห็ดไข่พี่น้อง หนึ่งจุ่ม ออกโล่งๆ ทางนี้ออกอยู่พื้นพี่น้อง ออกโล่งๆ บ่คือทางอื่นนะ ทางอื่นส่วนมากสิออกอยู่โพนครับ เห็ดไข่ นี่อีกครับพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง อุ้ย สองจุ่มพี่น้อง สองจุ่มน้อยๆ นี่ นี่ พอได้ครับ เรื่อยๆ ครับพี่น้อง เรื่อยๆ โอ้โห พี่น้อง แนมมาแต่ไกล จุ่มบักงามพี่น้อง นึกว่าเห็ดไข่พี่น้อง คล้ายๆ กันเลยครับนี่ แต่ว่ามันสิมีตุ่มๆ สิพี่น้องนี่ เห็ดไข่มันสิออกเนียนๆ พี่น้อง นี่ เผื่อบางคนบ่ฮู้ครับ นี่ มันสิออกตะปุ่มตะปำสิพี่น้อง เห็ดไข่มันสิเนียนเลย นี่ มันสิมี คือจั่งไอ้หยังติดมานี่พี่น้อง ขุยๆ นี่ บ่แม่นนะครับ เห็ดเบื่อนะ ออกหลายดอกอยู่พี่น้อง พุ้น ฟังพุ้นอีก เทิงนั่นอีก บ่แม่นพี่น้อง เห็ดเบื่อครับ เห็ดเบื่อ เพียพี่น้อง หมู่หนึ่งเลยพี่น้อง เห็ดเบื่อครับ กินบ่ได้ กินแล้วตาย สังเกตได้สิบ่มีหนอน บ่มีอีกือหยังเจาะกินเลยพี่น้อง ดอกสิงามคัก นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ย่างมาโดนเติบพี่น้อง บ่พ้อเลย พ้อแต่เห็ดขี้ลาย นี่ แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง ดอกแข็งงามอยู่ แต่ว่าถืกกินไปหน่อยหนึ่ง ว่าสิเมือล่ะพี่น้อง หาเมือไปเรื่อยครับ อีกจักหน่อยก่อน นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ว่าสิเมือล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับ เห็ดกินได้ สังเกตแต่ว่ามันมีหนอนเจาะ เอ้ย มีพวกแมงกิน นี่ครับพี่น้อง ดอกสิบ่ค่อยงามปานใด สิมีแมงเจาะแมงกินครับพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นเห็ดกินได้ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังแค่นั้นล่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งผลงานกันเลยครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ค่อยหมานปานใดเนาะ มีมื้อหมานกับมื้อบ่หมานล่ะพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวมาพามาเบิ่งเห็ดกันจักหน่อยพี่น้อง ได้พอป่นพอแกงอยู่ดอก สิเมือแล้วล่ะพี่น้อง จะออกเมือแล้วครับ มื้อหลังจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้เคิ่งตาอยู่เด้อ ได้แต่เห็ดเฒ่าๆ พี่น้อง บ่เฒ่าหรอกพี่น้อง มันถืกฝนครับ มันก็เบิ่งจั่งเละๆ เนี่ย แต่ก็ได้ดอกมันก็ยังแข็งๆ อยู่เลยพี่น้องนี่ เอา มาว่ากันนะพี่น้อง หาอยู่หากินครับ เอาละพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะครับ พี่น้อง สุดท้ายก็ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้อง ช่องบ่าวฟรีสไตล์ครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้พี่น้อง นี่ครับ เพื่อสิได้รอรับชมคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง จั่งใดก็จั่งว่ากันนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ไป